แล้วเดี๋ยว อะไรเนี่ยกูสร้างอะไรเนี่ย <laughs> สร้างอะไร สร้างอะไร เดี๋ยวเราก็ต้องเดินเสาไฟฟ้าไปกัน <laughs> เป็นการเดินเสาไฟฟ้าที่น่าเกลียดมากๆ เดี๋ยว ต้นทุน <laughs> ต้นทุนการฟักห้าแสนเลยเหรอ แล้วตอนนี้ฉันมีตังค์อยู่แค่ ฉันมีตังค์อยู่แค่สองแสนเองนะ เอาใหม่ได้ไหม เริ่มใหม่ได้ไหม โอเค ฉันกลับมาแล้วแล้วนะ <laughs> ฉันกลับ ฉันกลับไปเล่นใหม่มานะ <laughs> ตังค์มันไม่พอ มันไม่เหมือนเกมสร้างเมืองอ่ะ มันยืมตังค์ไม่ได้อ่ะไดโนเสาร์รอบนี้ที่ผมเอามาเป็นอ่าน้องไทรเซราทอปนะฮะ คิดว่าน่าจะเชื่องกว่าตัวที่แล้ว <laughs> คิดว่านะ ผมฟักขายใช้สองแสนเลยนะ น่าจะต้องกดฟักจากตรงนี้เลยนะ โอเค ลองดู อัตราต้อง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อัตราการฟักอ่ะ เฮ้ย ถ้าเราได้ไดโนเสาร์ตัวแรกมาแล้วก็เราจะต้องได้เงินแบบเป็นกอบเป็นกำแน่ๆเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไดโนเสาร์เข้าไปยังไงอ่ะ นั่นน่ะสิ เฮ้ย ไปยังห้องแลบได้แล้วมั้งเนี่ย ได้แล้ว ปล่อยไดโนเสาร์ กรึบกรึบ มาแล้ว ไทรเซราทอปตัวแรก อื้อหือ ทำไมตัวเล็กกว่าที่คิด ทำไมตัวน้องเล็กจัง ว้าว แหว <laughs> นั่นคือเสียงร้องไดโนเสาร์แน่เหรอเมื่อกี้ ผมเห็นว่าคุณฟักไข่ไทรเซราทอปได้แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้น้องวิ่งไปไหนแล้ว เอา <laughs> เข้าป่าไปแล้ว เฮ้ย อยู่ไหน แล้วน้องออกมาจากตรงนี้ อ๋อ ก็คืออันนี้ปล่อยมาปุ๊บแล้วก็จะออกมาจากข้างหลังเลย อ๋อ แสดงว่าเราต้องทำรั้วไว้ข้างหลัง <laughs> ตอนนี้น้องอยู่ไหนแล้ว น้องอยู่นี่ น้องอยู่นี่ เดี๋ยว <laughs> แล้วกูไปสร้างตรงนู้นเฉยเลย ถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้เราต้องทุบทิ้งว่ะ แล้วเราจะต้องทำเป็นอีกที่หนึ่ง อ๋อ มันออกมาจากข้างหลังนี่ <laughs> เดี๋ยวแล้วน้องอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วเดี๋ยวทำไงดีวะ ปล่อยน้องออกมา <laughs> เดี๋ยว เออ เราต้องสร้างไว้ตรงข้างหลัง เอ่อ ตรงไหนดีวะ เอ้าแอะเฮ้ย เดี๋ยว เอ้า เจ๊ง <laughs> เจ๊ง เอ้า เอาหมด หมดจบกัน <laughs> จบกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่สั่งสมมาจบ จบ จบแล้ว จบแล้ว เอวัง วางได้ นี่ไงมันเชื่อมกับรั้วพอดี โอเค เดี๋ยวเราทำพื้นที่เพิ่มตรงนี้แล้วกัน ไหนวะ เอาน้องหายไปไหนแล้ววะ แล้วจะจับน้องเข้ากรงยังไงอะ นั่นน่ะดิ จับยังไงวะ อันนี้คือที่ไหนอ่ะ อันนี้มันคือศูนย์อะไรวะ ศูนย์ของ เอ ซี ยู เหรอ เอ ซี ยู นี่คือทำหน้าที่แบบ นี่ไงทีมขนส่ง ขนส่ง ขนส่งน้อง ขนส่งน้องได้ไหม น้องไปไหนแล้ว นี่ ขนส่งยังไงอะ ขนส่ง ขับเฮลิคอปเตอร์ขับ ขับได้เลย ขับได้ เฮ้ย เฟี้ยวมาก ขับยังไงวะ แล้วเดี๋ยวทำยังไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากับปืนยิงลูกดอกนี่ไง ปืนยิงลูกดอกยิงน้องได้ แล้วเราก็จะไปจับน้อง แล้วก็น้องขังไว้ในกรงนี้ แล้วก็ทำเป็นที่ดู เออ สวยสุดยอด บังคับยากชิบหายเลย อ่า กด อา ยิง อื้อหือ ปัง ยิงโดน ยิงยาสลบแล้ว จังหวะนี้ ปิ้ว สอง สามนัด น้องขอโทษ เอ้ย อ้าว กิ้งเลย เอาแล้วไงต่อวะ ขนส่ง ขนส่ง ทีมขนส่งเนี่ยเหรอ นี่ขนส่งน้อง มาไว้ตรงนี้ นี่ขนส่งน้องมาไว้ตรงนี้ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ดี ดีๆนะ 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 <laughs> อย่าทำรุนแรงนะ บินไปแล้ว ค่อยๆนะ อย่าทำน้องร่วงนะ สมบัติของชาตินะ <laughs> ตัวนี้นี่สมบัติของชาตินะเฮ้ย ไม่ได้นะ ค่อยๆวางนะ ค่อยๆจุ่ม วาง จึ๊บ เรียบร้อย
My advice?
หิว
Keep your animals well fed,
เอ่อน้องหิว น้องกินอะไร อะ
especially in situations like this.
อาหารน้ำ เอ่อ อาหาร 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 นี่ปะ พืช ใบไม้ พืช ตรงไหนวะ เอ้า ตังไม่มีอีกแล้ว น้องกินพืชใน ใน ใน ในนี้ก่อนไปไม่ได้เหรอ เดี๋ยว <laughs> นี่ต้องกลับไปเล่นอีกรอบเหรอเนี่ย <laughs> นี่ต้องกลับไปเล่นใหม่อีกรอบเหรอ ฉันบอกแล้วว่ามันจะไม่ล้มเหลวมันรอบที่แล้ว <laughs> บอกเลยไม่มีรอบที่สามแล้ว เอ๊ะ อันนี้มันรอบที่สามนี่หวะ นี่ดูคนนะฮะ คนที่เข้ามาถาโถมนี่สิฮะ ดูฮะ สุดยอดไปเลย และตอนนี้เรามีเอ่อน้องไทยถึงสองตัวเลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ บอกเลยรอบนี้ไม่มีพลาดนะ ไม่มีพลาดบอกเลย และนี่ฮะ หลังจากที่ผมเล่นไปแล้วรอบที่สามด้วยกัน <laughs> นะครับ รอบนี้ผมเลยรู้วิธีการตัดหญ้ามาแล้วนี่ไม่อยากจะโชว์มันตัดหญ้าอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ โอ้โห เก่งมะล่ะนะเพิ่ง <laughs> จริงๆมันควรจะตัดไปตั้งแต่ part แรกแล้วเนาะ ตอนนี้นะผมมีแผนว่าจะเอาไดโนเสาร์เพิ่มนะฮะ ซึ่งไดโนเสาร์ที่ผมว่าก็คือตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวมันชื่ออะไรอะ สตูทิโอไมมัสนะฮะ เป็นไดโนเสาร์เป็ดที่ผมเรียก <laughs> มัน part เมื่อเมื่อตอนเมื่อตอนที่แล้วอะนะ ผมไม่รู้ว่า แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับน้องไทยได้หรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวเราจะไป แต่ผมจะลองดูแล้วกันนะ ว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนะฮะ โอเค ปล่อยเลยนะ สองตัว มาแล้ว ข้าม skip ตัวนี้ก็ปล่อยเลย สวย มาไหม มาแล้ว ไอ้ยน่ารัก <laughs> เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก เฮ้ย มีขนด้วยเหรอ เอ้ย ไม่มี แต่ว่ามัน มันอยู่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ นี่ตอนนี้เราได้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันชื่ออะไร เอ็ดมอนโตซอรัสนะฮะ เฮ้ย เอาตัวนี้แหละ หน้า หน้าเป็ดมากเลย นี่ แล้วก็นี่อีก แสนเจ็ด ปัก เรียบร้อย ตังค์เหลือสองแสน <laughs> ตังค์เหลือสองแสนเองอ่ะ มันน่าจะอยู่ด้วยกันได้นะฮะ ไม่น่ากัดกันเนาะ ความสบายนี่สุขภาพเต็มนะฮะ สังคม ตอนนี้สังคมยังน้อยอยู่นะฮะ เอ่อ มันดูยังไงอ่ะ โอ้กลุ่มสังคมต้องการหนึ่งถึงยี่สิบตัวเลยเหรอต้องต้องต้องการเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อายุขัยสามสิบห้าปีนะตอนนี้เพิ่งได้หนึ่งขวบนะแล้วไทรเซราทอปนี่ต้องการเท่าไหร่ต้องการหนึ่งถึงหกตัวนะฮะแล้วนี้โรคก็คืออะไรตอนนี้คือเป็นอยู่หรอหรืออะไรหรือมันหมายถึงว่าโรคที่แบบว่าสามารถติดได้วะโรคอันตรายอะไรประมาณนี้ปะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่แน่ใจ เฮ้ยปล่อย มาแล้ว ตัวอะไรไหนดูซิหน้าตาเป็นไง โอ้ เอ้ยหน้าเป็นเป็ดเท้าก็เป็นเป็ด <laughs> นี่เป็ดของจริงเลยอุ้ย เท่ เท่มากมีเป็นลายม้าลายด้วย <laughs> ลายม้าลาย อ้าวมันยืนอ้าวมันยืนสองขาเหรอ <laughs> อุ้ยตังห้าแสนแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเอ่อวิจัยวิจัยวิจัย <laughs> ดูดูแต่ไดโนเสาร์ลืมวิจัยเลยกำเอ้ยผมยังไม่ได้ทำศูนย์วิจัยว่ะแป๊บหนึ่งนะ ไฟฟ้าต้องการเพิ่มไหมอ้าวตังเหลือเจ็ดหมื่น <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งห้าแสนอยู่เลยนะ นี่แต่เราขายเสื้อไดโนเสาร์ดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ยังไม่ไม่หลุดพ้นจากแบรนด์เสื้อผ้างั้นเหรอ <laughs> แบรนด์เสื้อผ้าไดโนเสาร์เลยนะคุณ โอเคได้เวลาที่เราจะไปหาไดโนเสาร์ตัวใหม่กันแล้วนะเฮ้ยไดโนเสาร์กินเนื้อแล้วกัน ผมว่าน่าจะได้ความนิยมค่อนข้างมากเลยทีเดียวเชียวนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อแล้วกันเนาะเออวางวางวางแผนไว้วางแผนไว้ถ้างั้นเดี๋ยวเราทำ ทำร้านขายของเมื่อกี้ร้านขายเสื้อผ้านี่ไง ร้านขายเสื้อผ้าเรา ร้านตรงนี้ผมว่ามันเล็กไปอะเนาะ ไม่ต้องงงนะผมทำอะไรผมก็วางอะไรไปเรื่อย <laughs> นี่นี่ร้านขายเสื้อผ้าเรามาขายตรงนี้เลยฮะ แบรนด์เสื้อผ้าฮะ จัดเลยฮะตรงหัวมุมเลย พนักงานสองคนแล้วกันแล้วก็ไดโนเชิร์ต <laughs> ผมชอบชื่อนี้ว่าไดโนเชิร์ตราคาเหรอ ราคาสิบสองเหรียญได้ไหมวะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสิบเหรียญใช่ไหม ขายสิบห้าแล้วกันอะกำไรกำไรเอากำไร พนักงานสามคนจะได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะแต่ว่า ยังละกันเพราะว่าน่าจะ ลูกค้าน่าจะยังไม่เยอะขนาดนั้นนะเดี๋ยว <laughs> ทำไมร้านขายของที่ระลึกไม่มีคนเข้าเลยเหรอทำไมอ่ะทำไมเป็นงั้นนะพนักงานแค่คนเดียวพอละ <laughs> คนเข้าน้อยอ่ะพนักงานคนเดียวพอละ ได้เซลล์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ละ สกัดสองอันนี้ก็น่าจะอันนี้ได้แล้วฮะน่าจะศึกษาได้ละ โอเคเดี๋ยวเราสร้างกรงรอแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเหลือที่ที่ตรงนี้นะ ให้มันเป็นทางเดินอีกทีนึงเอ๊ะมันต้องมีพื้นที่ที่แบบเป็นคนดูด้วยนี่หว่า อืมจัดยากจัง <laughs> จัดระเบียบยากจังครับคิดว่าน่าจะมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อน่าจะใช้พื้นที่ไม่ใหญ่มาก อ่ะ ประมาณนี้พอไหม น่าจะพอ <laughs> เดาไปเองล้วนๆนี่เอาน้ำตรงนี้จุ่มเข้ามาให้มันกินน้ำสักหน่อย โอเค สวย สุดยอด มัน มัน มันใหญ่ไปป่ะตรงเนี้ย เออ เล็กไปไหม <laughs> เล็กไปไหม เขาจะพอใจไหม เขาจะกัดเราไหม <laughs> ทำไมเหมือนให้ที่น้ำเขาน้อยจัง นี่นี่นี่ต้นไม้อย่างนี้น่าจะเอาไปประดับให้ตรงนี้ ให้ตรงนี้มันดูเกลี้ยงๆไปเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ต้นไม้ประดกประดับให้เขา ใจเย็นนะ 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 อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งโกรธ <laughs> อย่าเพิ่งโกรธเด้อ โอเค อันนี้น่าจะได้ ต้นไหนที่มันสูงๆบ้างอะ เออ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนแบบที่บังแดดให้เขาด้วย เออ เนี่ย สวย ชึบ เอ้า วางหินใกล้น้ำก็ไม่ได้ <laughs> แม่งขยับให้เฉยเลย เออ ไม่เป็นไร เอ้ย มันเมื่อกี้มันได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยว เนี่ย เออ ได้แล้วสักที ถนนเราก็ปูมา เอาเดี๋ยวทำไม <laughs> ทำไมมันเบี้ยวงั้นนะถนน <laughs> เอาช่างมันแล้วกัน เรื่องถนนนี่ โอ้โห ไว้ใจได้ฮะ เราจะทำที่ชมไดโนเสาร์ตรงไหนดีวะ เดี๋ยวโละน้ำตรงนี้ทิ้งแล้วกัน เพราะว่ามันกว้างมาก <laughs> น้ำตรงนี้มันกว้างมากเลยนะ เออ เป็นบึงน้ำเล็กๆแค่นี้พอ ทำได้ยังไงวะเนี่ย ฟักไข่ได้ยัง ฟักได้แล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอาไหม ไม่ได้ ห้าแสน ลืมไป ตัวนี้มันแพงนี่หว่า จะเจ๊งอีกวะนี่ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เป็นโรคติดต่อ เป็นโรคติดต่อไหนไหนไหนไข้ไข้ ตัวนี้ แล้วทำไงอะ ทำไงวะ เฮ้ย ผมจำได้ว่าเคยต้องให้ลดนี่ป่ะ <coughs> นี่ป่ะ แล้วก็ เอ่อ เพิ่มงาน เพิ่ม เพิ่มยังไงวะ เขาต้องบังคับเองเหรอ สั่งให้เขาไปจัดการเองไม่ได้เหรอ เหมือนจะไม่ได้ <laughs> เหมือนจะไม่ได้ด้วยนะ เราต้องไปบังคับเอง โอเค บังคับเองก็ได้ มา บังคับเองก็ได้ฮะ ไปแล้วจังหวะนี้ มันแน่ บอกเลย ประตูรั้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ชนคนได้ไหม รอแป๊บนึงนะฮะ น้อง น้องเป็ด เดี๋ยวรั้วกูอยู่ไหนวะ <laughs> รั้วกูอยู่ไหน โห บังคับยากเหลือเกิน โห ทางมันลำบากไปไหม เออ นี่มาแล้ว โห เท่มาก เท่มาก บอกเลย ปฏิบัติการนี้ฮะ เฮ้ย จังหวะนี้ ปืนยิงแล้วฮะ ซูมได้ไหม ยิง จังหวะนี้ เออ หนึ่งนัด หนึ่งนัด เอาไม่โดน ยิงระยะประชิด เผาขน ยิงตูด อ้าว เฮ้ย ทางตันแล้ว หมดทางที่จะหนีแล้ว อยู่นิ่งๆให้จับซะดีๆ จังหวะนี้ซูม ปัก โอ้โห ยิง เพิ่มการรักษาแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 โดนเรียบร้อย รักษาไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็มันติดโรคอ่ะ มันเป็น เอ่อ เขาเรียกไงอะ มันเป็นโรคติดต่อนะ หนึ่งนัด อีก อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง เออ เรียบร้อย แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ อาหารหมด อ้าว อาหารหมด โอเค <laughs> เดี๋ยวเราไปเติมให้ เดี๋ยวเราเติมให้ ระหว่างที่เล่นกับไดโนเสาร์อยู่ฮะ ตังค์เพิ่มแล้ว โอ้โห แต่ตังค์ก็จะลดเหมือนกัน <laughs> โอ้ย แสนหนึ่งเลยเหรอ เรียบร้อย เฮ้ย ถือว่าสนุกอยู่ มีมินิเกมอย่างงี้ มัน มันก็ไม่เชิงเป็นเหมือนมินิเกมอะ แต่คือ มันก็มีอะไรให้เล่นอะนะ นี่โอเค เดี๋ยวเราทำที่จุดชมวิวต่อฮะ ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย ตรงนี้นี่ครอบคลุมเลยเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ที่สวยอยู่ เออ มุมดี มุมดี ปึ๊บ ตรงนี้เลยฮะ ต่อกับตรงนี้ด้วย เออ สวย เยี่ยมยอดไปเลย แต่ตอนนี้ชมน้องกินพืชไปก่อนนะฮะ เท่าไหร่อ่ะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วัดดวงดูแม่ อ่ะ วัดดวง <laughs> วัดดวงดู วัดดวงดู ถ้าได้ก็คือรวยอะบอกเลย จังหวะนี้ หวังกำไรล้วนๆ <laughs> หวังกำไรล้วนๆ อุ้ยน้องนอนแล้ว เออ เราจะตั้งชื่อน้องไหม ตัวนี้ชื่อไทยใช่ไหม <laughs> ถ้าผม ถ้าผมตั้งชื่อคนในกิล กิลในเกมที่ผมเล่นมันเขา เขาจะว่าผมบอก <laughs> ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา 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 เอ้ย แต่มีคน request มาอยู่นะ เออ มีคน request อยู่ว่า เอาตัวนี้แล้วกัน เอาไหมพี่ ผมตั้งให้ ตัวนี้แล้วกัน <laughs> ตัวนี้แล้วกัน ผมตั้งชื่อแล้วนะ ผมตั้งชื่อว่าพี่ตะขาบ <laughs> ได้ไหม ตัวนี้นะพี่ ออกจะน่ารักเนาะ เออ ตัวมันเล็กๆน่ารักดี เนี่ยตัวน้องเขาตัวเล็กๆน่ารักดี <laughs> พี่ตะขาบ ดูไปดูมามันเหมือนนกกระจอกเทศอะ พี่ตะขาบกินน้ำด้วยอะ เออ ตัวนี้น่ารักดีเนาะพี่ตะขาบ เขา request มานะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ชื่อตะขาบนะ แต่ชื่อในเกมเขาชื่อตะขาบ งงไหม ผมก็งงเหมือนกันนะ มาแล้วพี่ตะขาบเบอร์สองและเบอร์สาม <laughs> ถ้างั้น <laughs> อันนี้เราเป็นสาย อันนี้เราเป็นสายพันธุ์ที่พี่ตะขาบเลยไหม พี่ตะขาบหนึ่งพี่ตะขาบสองไง ไหนๆเราก็ตั้งชื่อให้ตัวหนึ่งแล้ว เราก็พี่ตะขาบให้หมดเลย <laughs> พี่ตะขาบสอง เฮ้ย ที่เท่เท่ดีนะ แล้วมันจะต้องมี แล้วจำนวน อ่า สังคมที่เขาต้องการนี่คือมันต้องประมาณยี่สิบตัว <laughs> มันก็จะกลายเป็นมีพี่ตะขาบทั้งหมดอยู่ยี่สิบกว่าตัว <laughs> นี่ไงสังคมเขาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะขยายประชากรพี่ตะขาบเพิ่มนะ <laughs> อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเท่จัง เฮ้ยเท่ เท่มาก หน้ามันโคตรเท่เลยอ่ะ เหมือนมังกร เหมือนจระเข้ เหมือนสิงโต สิงโตเกี่ยวแล้ว <laughs> สิงโตไม่เกี่ยวนะ โอ้โห มีโรคใหม่ด้วย อะไรวะเนี่ย ปรสิต ไพโรแบคเตอร์ เอ้ย อันนี้ผมต้องวิจัย ไอ้ตัวนี้ผมต้องวิจัย เพราะว่าเหมือนน้องไทยเราจะเป็นป่ะ เหมือนน้องไทยเราจะติดได้ใช่ไหม เนี่ย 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 ติดเชื้อแคม แคมไพโลแบคเตอร์อะ ต้องวิจัย เพราะว่าถ้าไม่วิจัยนี่น้องเรา <laughs> ถ้าเกิดว่าติดโรคขึ้นมานี่คือทำอะไรไม่ได้เลยฮะ มีไดโนเสาร์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ปล่อยเลย เฮ้ย มาแล้ว ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวแรกของประเทศ อ้าว เดี๋ยวกูยังไม่ได้เปลี่ยน เฮ้ย กูยังไม่ได้เปลี่ยนรั้ว เฮ้ย มาแล้วความดุร้ายนี้ เฮ้ย โคตรเท่ โคตรเท่ แว้ <laughs> ทำไมไดโนเสาร์มันร้องน่าเกลียดจังวะ ตอนนี้ค่อนข้างพึงพอใจเลยนะฮะ อันนี้ต้องเป็นสัตว์กินเนื้อนี่อยู่นี่ สองแสนห้า อันนี้ถ้าเป็นเลือกเป็นแพะนี่คือ เครื่องป้อนเหยื่อสดๆนี่ไงเหมือนมันเป็นโชว์ประมาณนั้นอะ ยังละกันยังยังละกันยังไม่เล่นไม่เล่น มันจะดูดุร้ายไปไหมถ้าเออถ้าเกิดว่าเอาแพะจริงๆมา ต้องการประชากรเยอะไหมต้องการหนึ่งถึงสองสามตัว แงบ แงบ อุ้ยเท่เท่ เท่มาก เดี๋ยวเราหาอีกตัวหนึ่งให้เขาอยู่ให้ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วกันนะ เพราะว่ามันต้องการประมาณสองตัวสองสามตัวนะ ตั้งไว้มั่วๆเดี๋ยวก็สวยเอง <laughs> เดี๋ยวมันก็สวยเองแปดแสนแล้ว ตอนนี้กับคนที่เข้ามาในเกาะแปดร้อยคนแล้วนะบอกเลยอร่อยแน่นอนจังหวะนี้รั้วไฟฟ้านี่มันถือว่าเป็นการกักขังเกินไปเปล่าวะ ผมไม่รู้ว่ามันมีเกณฑ์อย่างนี้หรือเปล่านะ แบบว่าถ้าใช้รั้วไฟฟ้า <laughs> ขังไดโนเสาร์นี่มันอาจจะดูทารุณกรรมสัตว์เปล่าวะ มันมีไหมมันมีไหมแบบ เอ็น พี ซี ตัวละครมันคิดแบบนี้แบบที่นี่ทารุณกรรมสัตว์จังเลยค่ะ ใช้รั้วไฟฟ้าในการกักขังไดโนเสาร์ไม่น่ารักเลยอะไรประมาณนี้ไหม หรือกูคิดไปเอง <laughs> คิดมากไปไหม เฮ้ยเราวันนี้เราได้ไดโนเสาร์มาเยอะเลยเนี่ยทำไม่เล่นไปต่างจากรอบแล้ว <laughs> ต่างจากรอบแล้วและต้นคลิปมากๆ มีร่มเงาให้น้องอยู่ด้วย จะเรียกว่าน้องได้ไหมเนี่ย <laughs> ตัวนี้ ดูดูหน้าตาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยอะแก มองอะไรอ่ะ มองอะไรของคุณอ่ะ ขอเคสเหรอ อุ้ยโอ้โหตังล้านหนึ่งแล้ว สุดยอดไปเลย อุ้ยได้ของขายเพิ่มแล้ว อุ้ยสามแสนอุ้ยหนึ่งแสนนอนอบอกเลย อุ้ยสองล้านแล้วคุณผู้ชมตั้งสองล้านแล้ว นี่นี่อีกตัวหนึ่งปรับจีโนมไหมลองปรับดูแล้วกัน เอ๊ะมีจีโนมอะไรให้เล่นบ้างอะเออเราฝั่ง ฝั่งวิจัยของจีโนมนี่ผมไม่ได้อัพเลยวะ อันนี้อ่าอันนี้ใส่ยีนกิ้งก่าเข้าไปนะ ได้ค่าต้านทานโรคแล้วก็ค่าความนิยมเพิ่ม ยีนการโจมตีนะฮะ อัตราโอ้ได้รับความนิยมเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจแต่ลดแค่หนึ่งเองอะ เฮ้ย ปรับแต่งปรับแต่งแล้วกัน อ๋อ ต้องยืนยันก่อนนี่ กดยืนยันแล้ว แล้วก็นี่ยืนยันอีก โอกาสสำเร็จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ค่าความนิยม แปดสิบเก้า นะฮะ ตังค์ที่เสียไปก็เพิ่มด้วยเช่นกัน โอเค ยอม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 ตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้น้องตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวทำกำไรให้เรา นี่ศูนย์วัฒนธรรมไดโนเสาร์ได้แล้ว เอามาตั้งตรงกลางเลยไหม เออ เด่นๆเลย เนี่ยมันเข้าได้ทุกทางเลยอะ แล้วเราต้องทำแบบเป็น เอ่อ เป็นถนนเป็นวงวงวงกลมรอบๆด้วยไหม ไม่สวยเลย <laughs> ไม่สวย ไม่ ไม่ใช่หมายถึงถนนวงกลมมันไม่สวยนะ แต่คือผมทำไม่สวย <laughs> นี่แหละตรงแล้ว ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แล้วก็จุ่มเข้าไปทางนี้ทางนึง แล้วก็ทางนี้ทางนึง ตึ๊บ <laughs> สวยแหละเนาะ เออ สวยแล้ว สวยแล้ว เออ สำเร็จไหม พิการหรือเปล่า มันแตกต่างจากเดิมตรงไหนวะเนี่ย <laughs> สังคม เฮ้ย ตรงนี้เป็นจ่าฝูงด้วย ไม่แปลก <laughs> เรายัดจีโนมให้เขาอ่ะ เขาก็ต้องเป็นจ่าฝูงดิ เนาะ เออ พี่ตะขาบเป็นไงบ้าง เอ้ย ลืมปล่อยพี่ตะขาบอีก สองตัว <laughs> ลืมปล่อยพี่ตะขาบอีกสองตัว ออกมาเลยครับพี่ตะขาบ พี่ตะขาบเป็นอิสระแล้วตอนนี้เป็นพี่ตะขาบตัวที่ห้า เออไหนลองดูจีโนมพี่ตะขาบดิ อันนี้เปลี่ยนสีเหรอ อัตราฟักลดลงนะครับ แต่ว่า เอ่อ ความนิยมเพิ่มนะ โอ้ เอาสิฮะ อันนี้ปรับอายุไขเฉยนะ ความแข็งแรงของหัวใจนะ อายุไข หกสิบสอง ปี แล้วก็มาบวกกันนี้อีกทีเป็น หกสิบแปด ปี อ่ะ โอเค โก จะได้แข็งแรงแล้วพี่ตะขาบ โอ้ สี่หมื่นเลยนะพี่ <laughs> พี่กินตังค์มาไปสี่หมื่นเลยนะ เดี๋ยว เอา การฟักไข่ การฟักไข่ไดโนเสาร์มีจีโนมน้อยกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถล้มเหลวได้ เดี๋ยว ฟักไข่พี่ตะขาบล้มเหลวเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย พี่ อัตราฟักถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ล้มเหลวได้ยังไง <laughs> ล้มเหลวได้ยังไง <laughs> เฮ้ย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของฉัน ปล่อยพี่ตะขาบออกมา เออ เฮ้ย พี่ตะขาบตัวสีเหลือง เฮ้ย จากตัวสีขาวกลายเป็นตัวสีเหลืองไปแล้ว พี่ตะขาบเบอร์เจ็ด เฮ้ย ด้วยมีเยอะมากเลยพี่ตะขาบ <laughs> พี่ตะขาบทั้งนั้นเลย มีพี่ตะขาบเต็มไปหมดเลย หน้างานมีต้นไม้สักหน่อย เกี่ยวไหมแบบ ต้องแต่งพื้นที่มันสวยๆ มันจะได้แบบมีคนเข้ามาดูด้วยอะไรเงี้ย เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม แต่ตั้งไว้ก่อนละกัน สวยๆ สวย เฮ้ย เป็นโรคติดต่ออีกแล้ว <laughs> ใครเป็น เป็นอะไร เฮ้ย พี่ตะขาบ <laughs> พี่ตะขาบตัวแรกด้วย <laughs> เออ รถอยู่ไหนวะ เออ ขับรถ ขับรถ ยิง เอ้ย เยี่ยม reload reloading โดน สวย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำ อ่า เขาเรียกไง ห้องส้วมเพิ่มแล้วกันตรงนี้ จะได้ไม่ต้องเดินไกลไง เออ <laughs> นึกถึงความจริง อันนี้ร้านฟาสต์ฟู้ดใช่ไหม เอามาขายร้านตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน มันเป็นที่ที่พนักงานอยู่ด้วยนะ เขาจะได้ไม่ต้องเดินไกล คนที่เดินมาตรงนี้เหมือนเขาหลงทางกันนะ <laughs> เออ หลงทางหรือเปล่าวะ ได้รับฟอสซิลหัวอย่างโกโซลัส อ้าว เป็น quest เหรอเนี่ย ตายละ เราก็ปล่อยไปเถอะ นี่หัวหยางอยู่นี่ มีไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหม่ด้วย เวโลซิแรปเตอร์ โอ้โห ตัวนี้แค่ชื่อก็ โอ้โหแล้ว อยากได้ แรปเตอร์ฮะ เวโลซิแรปเตอร์ โคตรเท่เลย เล่นเพลินเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ แต่ตอนเล่นไม่เป็นนี่เล่นไม่ค่อยเพลินเท่าไหร่เลย <laughs> ปวดหัว โอ้ ดูใหญ่มากเลย สวยนะเนี่ย เฮ้ย นี่เราเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไดโนเสาร์ เอ๊ะ เดี๋ยว ลืมปล่อยไดโนเสาร์ เฮ้ย อาหารหมดเหรอ ตรงไหนวะ อ๋อ นี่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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเราต้องขับรถเข้าไป <laughs> เราต้องขับรถตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปตรงนู้น โอ้โห ไกลนะเนี่ย <laughs> ทำไปเล่นไป เอา ต้องลองแล้วฮะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> แล้วนั่นมันกรงไดโนเสาร์กินเนื้อด้วยนะ โอ้โห ไกลนะเนี่ย <laughs> คือต้องมีพนักงานพวกอย่างนี้จุดละที่แล้วมั้งเนี่ย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห เอาละฮะ รีบเข้ารีบออกนะฮะ <laughs> รีบเข้ารีบออกนะฮะ บอกเลย จังหวะนี้ อันตรายมากบอกเลยตรงนี้ รีบเข้ารีบออกนะฮะ เฮ้ย มันอยู่ตรงนู้น มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่ เอ้ย เสร็จปุ๊บเลี้ยวดิฟกลับ <laughs> เฮ้ย มันไม่วิ่งไล่เว้ย หรือมันยังไม่เห็นวะ ไม่รู้ละ <laughs> ไม่รู้ ไม่สนใจแล้ว กลับละ ไปละบาย โอ้ รีบ รีบมาก <laughs> ปล่อยตรงนี้เลยแล้วกัน อ้าว เขาก็กลับเองได้เห็นปะ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มันสะเทือนน้ำสะเทือนบกขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ กับเกม เอ่อ Jurassic World Evolution นะครับ <laughs> เฮ้ย ถือว่ามาได้ไกลนะเนี่ย จาก part แรกที่เจ๊ง <laughs> เจ๊งไปสองรอบเลยต้นคลิปก็เจ๊ง อันนี้เราถือว่าเริ่มมาได้ดีแล้ว อันนี้ โอเค เราขอจบไปกับมุมของน้องไทย ไทย เฮ้ย ตาเขาแบ๊วจัง ตาเขาแบ๊วมากเลยอะ เอาหมด เฮ้ย นี่กินคนเดียวหมดเลยเหรอ <laughs> ไม่แบ่งใครเลยเหรอ เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ เราจะจบไปกับฝูงพี่ตะขาบดีกว่า นี่ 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 เราจบ <laughs> นี่เราจบไปกับฝูงพี่ตะขาบดีกว่านะ ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ก็กดติดตามนะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้ล่างนะครับ อ้อ แล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพจมีชื่อ ohhiyo นะครับ พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจโอทวายก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็เอ่อจะโพสต์เกี่ยวกับการ์ตูนแล้วก็แชร์คลิปเกมนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย